การ์ต,ตูนฟรีไฟล์ยองออกมาจากล่มชิลๆบันเรยกกาิวชิว,นนว,ชว,ชวโอไม่นะจิ๊ดวยยาวและมะ้มจะแน่แก้ม, <Help me. S 2> มหึเราไปฉล้มหายเ,เ,เกิดไเกิดแล้วค่ะ